พี่เก๋จะพามาชมตลาดดอกไม้ตลาดสี่มุมเมืองค่ะเขาทำใหม่ค่ะ อันนี้20 บาท สวยมากค่ะ ราคาส่ง20 บาท พาไปชมนะคะ อันนี้ราคาส่งนะ20 บาท เขาน่าจะไปขายกันอันละ30ตลาดขายส่งดอกไม้สี่มุมเมืองค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้30ราคาส่งนะ30ดอกไม้จริงนะคะ30ตลาดสี่มุมเมืองก็ทำใหม่ค่ะ เมื่อก่อนอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวนี้ก็ปรับปรุงมาอยู่ด้านในค่ะ จะรับดอกไม้ไปขายมารับได้นะคะ มีแต่สวยๆ มีแต่สวยๆค่ะ อันนี้150เอง ผ่าน อันนี้150ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ อันนี้60ค่ะ โอ้ยสวยมากเลย60ดูเต้ไม่แพงเนาะ60ของจริงค่ะ60 บาท ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ อันนี้เป็นดอกบัว ถ้วยละ30 2ถ้วย50ค่ะ ราคาขายส่งนะคะ ถ้วยละ30 2ถ้วย50ดอกบัว ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ตลาดขายส่งดอกไม้ค่ะ อันนี้เป็นพานดอกบัว จะถึงวันไหว้ครูแล้ว เห็นไหม สวยไหมคะ สวยค่ะ เนี่ยเขามารับไปขายกันนะ ราคาส่ง25 บาท เห็นไหมคะ ราคาส่ง25 บาท น้องต้องเอากี่อัน
เรียนก็ได้ครับราคานี้เลย
อ๋อ อันเดียวเขาก็ขายนะ25 บาท ราคาส่งก็25 บาทใช่ไหม ราคาส่งก็25 บาทค่ะ เขาไม่จำกัดว่าเราต้องเอากี่อัน อันเดียวเขาก็ขาย อันนี้เท่าไหร่พานเนี่ย พานละ100อันนี้พานละ100ดอกบัวสวยมากค่ะจะถึงวันครูแล้วเนาะ วันไหว้ครูไง อันนี้อันละ100สวยมากค่ะ อันนี้40 บาท ดอกจริงนะเนี่ย40 บาท เขาจัดโซนใหม่แล้วตลาดสี่มุมเมืองค่ะ ตลาดดอกไม้ขายส่งสี่มุมเมืองค่ะ เดินสบายสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวนี้เดินสบายสะอาดสะอ้าน ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ร้านนี้ก็ทุกอย่าง20อันทุกอย่าง20ค่ะ นี่ก็จะเป็นโซน ดอกไม้ เป็นดอก เข้าพรรษาค่ะ โซนตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองค่ะสะอาดสะอ้านนะคะใครจะรับไปขายมาตลาดสี่มุมเมืองได้ค่ะ ดอกดาวเรือง กล้วยไม้10 บาท อันนี้กำใหญ่
ใช่เดินมาอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้กำละ150กำใหญ่
ทีวีเหรอ